โอเค สวัสดีฮะ ก็พบกับน้าลงคนเดิมนะฮะ แล้วก็เกม Garena Delta Force นะฮะ พอดีว่าตัวผมเองนะ ไม่ถนัดการเล่นอาวุธประเภท LMG สักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าหนึ่งมันช้า reload นานนะฮะ แล้วก็ยิงไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะ ที่เปิดใจมาลองเล่นเนี่ยก็เพราะว่าทำ quest นะ เอาจริงๆ เก็บให้ครบ เป็นสายบ้า quest เล่นแบบไม่รู้ห่ารู้เหวอะไรเลย มั่วๆทั่วๆไปนะ เพราะตัวผมเองก็ไม่ใช่นัก cast เกมมืออาชีพนะ ก็เล่นไปศึกษาไป รีวิวแบบจริงใจกันเลย ไม่รู้คือไม่รู้ มั่วคือมั่ว แค่นั้นแหละ เน็ตช้านะขออภัย แต่ว่าถ้ารวยเมื่อไหร่จะไปอัพความเร็วเน็ตให้นะ <laughs> มา เสียเวลากันเยอะละ
Push forward and secure the objective now.
เอาละทีนี้ลงจุด E นะ ไปเรื่อยแล้วทีนี้ สปอนเข้ามากลางเกมอีกแล้ว เดินไปเดินไปเดินไป
Allied forces are clearing objective Alpha.
ไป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 รู้แค่ว่าวิ่งกันฐาน พอ
The enemy's taken the lead.
ด่านนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ
Get it together and turn this around.
เคยเล่นนะ วิ่งไป พวกแม่งอยู่ไหนวะ แต่ด่านนี้นะมันมีความอันตรายอยู่ตรงที่ว่า มันกว้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ บางทีแบบ
We've taken Sector Alpha.
ซุ่มอยู่เงี้ยไม่เห็น เอ๊
Be advised, our forces have secured Objective Alpha.
เฮียระวังก่อน เอาดีก่อน <laughs> เอาดีก่อน ดี วัวใช่ปะ
The enemy is attacking Objective Alpha.
ค่อยๆค่อยๆใจเย็น เพราะว่ายังหาตัวไม่เจอ
Don't let them hold on to those sectors.
โอ้โอ้โอ้ยแม่ง เสียงปืนรัวๆเลย มาจากทิศไหนบ้างเนี่ย อ๋อ นั่นไง นั่นไง กูเห็นแล้วบนเขา กูเห็นแล้วบนเขา นั่นไง มันผ่านหน้ากูไปเลยนะ ได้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 เดี๋ยวจัดการ เดี๋ยวกูจะอ้อมไปตลบหลังแม่งเดี๋ยวก่อน
We've gained the lead in the number of captured sectors.
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ย่องไป เฮ้ย เขาด้านหน้าก็มี ระวังนะ ระวังนั่นไง นั่นไง กูเห็นแล้วแดงๆนะ ขึ้นมาละ เอา เหี้ยเอ้ย ลาดไม่ทัน เอ๊ะ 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 มันกำลังยกพลขึ้นบก ใช่ป่ะ นั่นไง นั่นไง เอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย แม็กหมด เอา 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 โอ้ย โอ้โห ลากหัวกูคมๆเลย แถวนี้มีเพื่อนไหมเนี่ย ไม่น่ามี ปล่อยจอย เรียบร้อย เกิดใหม่ เกิดบีใกล้ๆแล้วกัน เอา ขออภัยเมื่อกี้พลิก
Most sectors are under enemy control.
หน้าจอ เล่นมุมนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
Counterattack immediately.
ไอ้เหี้ย มันจะบุกมาไหมเนี่ย ลงไปลงไป อยู่ไหนจ๊ะ ชึบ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 
Majority of sectors are under our control. Our forces have taken full control of Objective Bravo.
น่าจะปลอดภัย เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยรถถัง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  สัตว์ มันปล่อยม่านควันมาแล้ว ไหนว่ากูสอยแม่งเลยเดี๋ยวก่อน ชึบเอา รถถังหายหาย เฮ้ย อะไรอุ้ยเอา โทษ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 มือลั่นอะไรเนี่ย เหี้ยปล่อยมิสไซล์ผิด อ๋อ มัว เหี้ยมั่วชิบหาย มั่วตัวถั่ว เขียวไปหมดเลยกูเนี่ย
Allied forces are engaging at Objective Charlie.
นะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไถต่อ โอ้ย
We are in the lead.
นี่แหละที่ ผมไม่ชอบ LMG เนี่ยก็เพราะว่ามันช้า
Hold our advantage. Be advised, our forces have secured Objective Charlie.
เดิน ไม่ค่อยคล่องเว้ย ได้เว้ย ขึ้นไปต่อขึ้นไปต่อ นะ ชึบ ไปไปดันต่อไม่รอแล้วนะ
Be advised, enemy troops are attacking Objective Bravo.
นั่นไงนั่นไง ไอ้เชี่ยรถถัง เอาอะไรเนี่ยไอ้เชี่ยพออุ๊ นั่นไงนั่นไง ได้ไหมได้ เหี้ยเดี๋ยวมันเห็นตัวหลบมุมก่อน ค่อยรอลาดทีเดียว เหี้ยแบบเผลอไม่ได้ว่ะเพราะเล่นคนเดียวด้วยไม่ได้มาทีม เอา ลามหนูแล้วลามหนูแล้ว ชึบ พูดไม่เก่งนะขออภัย ผมแบบว่าไงวะ เหี้ยมันต้องเล่นมันต้องใช้สมาธิตลอดอ่ะ เฮ้ยเอา เอาอีเคียนี่ส่องไฟใส่หน้ากูอีกเอ้ย แม่งเอ้ย กากชิบหายเลยกูเนี่ย ไม่น่าเล่นเลย LMG เนี่ย นี่กูมาทำ quest นะเนี่ย จริงๆแล้วไม่ถนัดเลย เพราะตัวผมเองจะเล่น Assault Rifle ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะ อ๋อยิงแสกหน้าเอ้ย ได้เว้ยได้
Sector Bravo is now under our control.
แถวนี้จะมี ใครชุบไหมเนี่ย นี่นอนเป็นผักเลยเนี่ย
Be advised, our forces have secured Objective Bravo.
จะมีใครชุบเราไหมเนี่ยเอ้ยช่วยกูด้วย ช่วยด้วย ช่วยกูที มีไหมมีไหม น้ำใจอ่ะมีเปล่าเอา ไอ้รถถังแดงมาจอดเออ
Sector
หาพื้นที่สปอนก่อน เอาละมุมนี้แหละ นี่เหี้ยระแวงหมดแล้วกูเนี่ย ไอ้แบบนี้มันกว้างนะมันต้องเล่นกับเพื่อนจริงๆอ่ะอ๋อจะยิงไล่หลังกูใคร สัตว์อยู่ไหนนะโอ้โหเชี่ยตั้งไกลมันอยู่ตั้งเขาอีกลูกนึงก็ยังเห็นกูอ่ะ
We've taken Sector Charlie.
โอ้โห
Be advised, our forces have secured Objective Charlie.
อะไรของ แม่งเนี่ย ไหนว่ากูส่องดูดิ โอ้ เชี่ยมันอยู่ตั้งเขาลูกนั้นยังเห็นกูอ่ะก็ตามึงดีจังวะ เฮ้ย อ๋อ เพื่อนขอโทษ อันนี้อะไรอ๋อเพื่อน ยังเห็นกูเนาะ มุมนี้น่าเล่นสไนที่หมายเลยว่ะ ไม่น่ามาเล่นหรอก LMG น่ะ ไม่ถนัดเลย ไป คือ เอ้ยอุ้ย
We've reached 50% completion of our objective.
แม่งรถมันเฮ้ย
We're in the lead.
ดี เหี้ย อะไรวะ ทำบังเกอร์ก่อน เอามัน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  เอา เฮ้ย ตายเปล่าตายเปล่าอ๋อโอเคเรียบร้อย ไป อ๋อเชี่ยเฮ้ยนึกว่าแต่ตายแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย missile โดนแม่งบินเต็มเลย ทำบังเกอร์ไว้ก่อน ไหนดูดิอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน อยู่ไหน ปั๊บ กำลังยกพลครึ่งบก นี่เดี๋ยวจัดอ๋อนั่นไงนี่ไง ไหน missile กู ไหนลองเว้ยอันนี้ไม่เคยใช้มาก่อนนะเนี่ยลองยิงเล่น test เอาเชี่ย มันอยู่เขาลูกนั้นมันยังยิงกูโดนอ่ะ พวกมันเก่งกันจังวะ
We've taken Sector Bravo.
นะ
Allied forces have taken Objective Bravo.
โอ้ คงไม่มีใครชุบกูแล้วแหละเอ้า ตายเรียบร้อย ชึบ บับ respawn เรียบร้อย โอ้ พอนะ เล่น LMG รอบสองรอบที่โอ้ยเชี่ยรถถังไม่ รถถังตำกูอีกแล้วเนี่ยโอ้โห มันมีคนชุบกูปะเนี่ยเอา ช่วยด้วยครับ พี่ครับช่วยกูด้วย ช่วยด้วย ช่วยผมที ใครก็ได้โอ้โห โอ้เธอหวานเจี๊ยบ ขอบคุณครับที่รัก
Be advised,
<laughs> ใครก็ไม่รู้
enemy troops are attacking objective Bravo.
นะ เฮียล้อข้างเอาดีกว่ากูว่าวิ่งผ่ากลางมันไม่น่ารอดว่ะ แม่งอัดกันอยู่ข้างใน เอา เอาไอ้เฮีย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ยเฮียโอ้ย ขับรถเฮียอะไรเนี่ย
Allied forces are clearing objective Bravo.
ไปกับขี่ซื้อมาจากต้นไหนวะไอ้เหี้ย โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย สัตว์กูระแวงหมดแล้วเนี่ยกูไม่รู้นะเว้ย เฮ้ยเหี้ย กระสุนมันก็วิ่งผ่านหัวกูชิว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  กูว่านะคนไปรบอยู่ชายแดนกูว่าน่าจะ feel ประมาณนี้เปล่าวะโอ้ย ส่องกูมาตั้งแต่ทางขวาเลย น่ะ เหี้ยใครจะไปเห็น
Sector Bravo. Allied forces have taken objective Bravo.
เรียบร้อย โอ้เหี้ย กูละเกียด LMG ที่สุดเลย โอ้ย เอาเฮ้ย มาวิ่ง quest ไม่หัวร้อนไม่หัวร้อนมาวิ่ง quest
All units, our mission is 75% complete.
เฮ้ยเหี้ยแม่ง กูเห็นว่ามันไม่ทำ
The target is almost secure.
อะไรกันเลยเว้ยเหี้ยขับรถไปรถมาขับรถไล่ชนกันเนี่ย นี่มันเกม FPS นะเว้ยไล่ยิงกันเว้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหมอบก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวตาย มันมาส่องหน้ากูเนี่ย คิวก่อน
Sector Alpha is now under our control.
รอดแล้วกู
Our forces have taken full control of Objective Alpha.
หอใครวะ เงียบ ไม่ถนัดจริงๆ เดี๋ยวต้องเล่นบ่อยๆแล้วแหละโอ้เชี่ย ผมขับรถเชี่ยอะไรกันเนี่ยโอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย นะ โอ้
The enemy is attacking Objective Bravo.
เหี้ยวิ่งหากันดิแมปโคตรกว้าง
The enemy is controlling more sectors than us.
อ๋อกูไปทางไหนไม่รู้ว่ากูมั่วทิศมั่วทางแล้วกูอะ มั่วบ้านงานชิบหาย
We've taken Sector Charlie.
โอ้ยอุ้ยพวกมึงขับ
Most sectors are under enemy control.
รถตีนอะไรกัน
Counter-attack immediately.
อ๋อเชี่ย ระเบิด ไหน ขอลองใช้หน่อยสิอ๋อมันเป็นมิสไซล์แตกอากาศ กูเข้าใจแล้วอ๋อใช้แบบนี้นี่เอง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเชี่ยนั่นไงกูเห็นตัวมันละ ได้ไหมได้ไหม คิวก่อนโอ้ยเข้าหลังนั่น ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกรถเหี้ยนี่อีกนะโอ้โห กูก็ขยันทำบาปนะ
Allied forces are attacking Objective Bravo.
ตาย นะ รีวิวแบบจริงใจที่สุดแล้วกูอะ โชว์กากไอ้เหี้ย
We now hold more sectors than the enemy.
วิ่งไถ ต่อไม่รอแล้ว นะ
Allied forces have taken Objective Bravo.
เหี้ยนี่ก็ขยันปล่อยบั้งไฟกันบินชิวชิวชิวนั่นไงรถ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 เหี้ย ไอ้สัตว์พวกตีนผีพวกนี้นี่ แม่งไอ้เหี้ย มึงให้กูเจอมึง เหี้ยหาขับรถไล่ชนคน ปืนก็มีมึงไม่ยิงไงสัตว์ เอานั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นตัวละเหี้ยตีนผี
Most sectors are under enemy control.
มึง
Counter-attack immediately.
แหวนไหลสัตว์ อดทนเอาเว้ยเดี๋ยวกูก็ชนะ มาทำ quest นะ นี่อะไรนี่รถถัง ปึ๊บ อ่ะลองขับดูหน่อยดิ อ๋อนั่นไงนั่นไงกูเห็นตัวมันละเห็นตัวตั้ม
We have lost all sectors. Fight back now!
ไอ้เหี้ยไม่ตายอู้ reload ช้าจังวะเฮ้ยเฮ้ยมันกำลังเข้ามาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย มันเข้ามาแล้วเหี้ยสลัดให้หลุดสลัดให้หลุด สลัดให้หลุดเพื่อน ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไปซะละ ทำไงดีน่ะ เอาได้มึงไม่ยอมลงจากรถถังกูไม่ยอม เอามึงกับกูตายคู่เลยแล้วกันเอา มา มึงจะไปไหนเอาสิเอาสิ
Taken Sector Delta.
เอาสิ เอาสิ มึงจะยอมออกจากรถถังกูไหม
The enemy is on the verge of collapse.
ไม่ยอมใช่ไหม ไม่ยอมใช่ไหม
Incoming.
ชื่อ ไอ้เชี่ย พอกันที LMG สัตว์กูไม่เล่น แล้วไอ้เหี้ย
Enemy forces have been routed from the area.
จะด่าเฉย
Operation complete.
ใช้เวลา 14 นาที อัตราส่วนตัวก็ 2,176 ครับ 2,500 อันนี้คือทีมที่เขา MVP นะ ไม่ใช่กู พอจบ